Hello, my friend.
Hello.
Please.
ตำรวจออกตรวจดูบัตรหน่อย Cheers.
Cheers.
Yes.
ปิดเพลง เปิดไฟด้วย โดยปราบปรามยาเสพติด ขอดูบัตรประชาชนทุกคน
โอ้ย
เร็วหน่อยสิ คุณตำรวจมีอะไรเลยครับ อูห่าไว้ใช่ไหม ผมสงสัยมีการซื้อขายยาเสพติดคน Yes sir.
Yes sir.
ขอโทษเลยนะครับ ไม่เซอร์ไม่เจอครับ
สำนักงานอยู่ไหน
ด้านโน้น อาจารย์ฟูตามไวเซอร์ไป Yes sir.
Yes sir.
นำทาง
คุณตำรวจเชิญตามสบายได้เลย
พี่เวยหนีเร็ว
เฮ้ยอย่าขยับนะ
ไม่ต้องกลัว อ๋อผมไม่ได้คิดหนีอยู่แล้วไม่ต้องกลัว เกิดอะไรขึ้นเหรอ
พัสเซอร์เขาตีหัวไวเซอร์ครับ
ที่โรงพยาบาล เชเจพี่เธอทำร้ายร่างกายตำรวจเธอไม่จำเป็นต้องพูดเพราะสิ่งที่เธอพูดจะถูกนำไปใช้ในศาลเข้าใจไหม
เชิญตามสบายค่ะ
ขอบคุณครับ ฉันไปมาหลายที่ก็หาเธอไม่พบ ฉันรู้ว่าเธอตั้งใจหลบฉัน แต่ฉันไม่เคยท้อใจ ฉันค้นหาจนทั่วเกาะหนานยา ไปที่ที่เราเคยไปด้วยกัน ไปที่หลุมศพของแม่เธอ ฉันหวังว่าท่านจะบอกได้ว่าเธออยู่ไหน แต่ก็ได้พบดอกเบญจมาศที่หลุมศพตายหมด แสดงว่าเธอไม่ได้กลับไปเลย ตอนนี้ฉันผิดหวังอย่างที่สุด ฉันเห็นสิ่งนี้ มีเพียงดอกเดียวที่ยังไม่เหี่ยว รู้ไหมทำไมแม่เธอถึงชอบดอกเบญจมาศ เพราะท่านอยากให้ลูกสาวของตัวเองเข้มแข็งอดทนเหมือนกับดอกเบญจมาศ ไม่ท้อต่อสิ่งใด พูดบ้างสิ ฉันพูดกับเธออยู่นะเฉินเจียปี้ตอบฉันมาสิ
เกิดอะไรขึ้นคะ ไปนั่งก่อนดีไหม ฉันเจปี้ ทนายของเธอมา
คุณเฉิน ผมทนายเหอ คุณอูให้ผมมาประกันตัวคุณ ช่วงที่ถูกกักตัวถ้าใครทำอะไรที่ไม่เหมาะสมกับคุณแล้วก็ บอกผมมาได้เลย เดี๋ยวผมจะฟ้องแทนคุณเอง
เวยซื่อเลอร์นักสืบอาวุโสหน่วย NB
ลูกความของผมเวลาช่วงที่ถูกกักตัวมีคนรบกวนประสงค์ร้าย เธอแจ้งว่าคนนั้นคือเหวยซื่อเลอนักสืบอาวุโสแห่งหน่วย NB ผมต้องการที่จะร้องเรียนครับ ผมร้องเรียนตำรวจที่มาก่อกวนคุณเฉินแล้วรับรองว่าเขามีปัญหาแน่
ทำร้ายตำรวจน่ะโทษหนักนะคดีนี้เนี่ยเรามีทางชนะได้เหรอ
ถ้ามีรายงานสภาพจิตของคุณเฉินอย่างเช่นพวก เรื่องการตายของน้องชายเธอกระทบกระเทือนต่อจิตใจทำให้อารมณ์ไม่คงที่ประกอบกับช่วงที่ถูกกักตัวอยู่นั้นตำรวจนายนั้นก็มารบกวนเธอด้วย ผมก็จะยกเอาเหตุผลความอยุติธรรมต่อเธอมากล่าวอ้างผมคิดว่าน่าจะไม่ต้องติดคุกแน่ผมว่าความทำคดีแบบนี้มาเยอะแล้วไม่มีปัญหาครับ
<laughs> เรื่องรายงานสภาพจิตแค่มีเงินจ้างหมอจะให้เขียนอะไรก็ได้ใช่ไหม
โถ่เอ้ยคุณอูผมน่ะหูตึงกระทันหันนะฟังอะไรไม่ได้ยินหรอก
เอ๊ะเมื่อกี้ผมพูดอะไรด้วยอย่างนั้นเหรอพวกนายได้ยินหรือเปล่า
ไม่ได้ยินครับลูกพี่
ไม่ได้ยินครับลูกพี่
ผมยังมีเอกสารหลายอย่างที่ต้องเตรียมขอตัวกลับสำนักงานก่อนแล้วกันครับ
ครับขอบคุณนะครับทนายเหอ แล้วผมจะโทร
ได้ครับ
ไปส่งทนายเหอด้วย
ครับ
ครับ เชิญครับ
คิดไม่ถึงว่าเธอจะใจกล้าอย่างนี้เห็นเงียบๆนิ่งๆถึงกับเอาขวดเหล้าตีหัวตำรวจเลยเหรอ
ฉันไม่ได้คิดอะไรคิดแต่อยากจะช่วยพี่เวยให้หลุดพ้น เหมือนวันก่อนที่พี่ช่วยฉัน
เธอคิดว่าฉันโง่หรือยังไง ฉันไม่ยอมให้พวกโคลัมเบียเอาของมาถึงที่นี่หรอกหาที่ตายชัดๆเลย แผนนี้เรียกเสือออกจากถ้ำ ถ้าหน่วย NB มานี่ฉันแค่ลูกน้องรับสินค้าด้านนอกแค่นี้ก็เรียบร้อยนี่
พี่เวยเก่งจัง
ค่อยเป็นค่อยไปมีเรื่องต้องเรียนรู้อีกเยอะ
ถ้าไม่มีอะไรฉันจะออกไปทำงานนะคะ
ไม่ต้องหรอกงานหนักพวกนั้นทำเสียเวลาเปล่าต่อไปก็อยู่กับฉัน ฉันมีงานให้เธอทำมากมาย เอานี่ ฉันให้นะ ค่อยๆเอาไปเสพสุขให้ดีกันแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
นี่มันอะไรกัน เป็นตำรวจมาก็นาน คุณมีสิทธิ์อะไรไปเจอกับเฉินเจียปี้ พวกเขาร้องเรียนคุณแล้วว่าคุณข่มขู่พยาน สุดท้ายแล้วเนี่ยเฉินเจียปี้ก็ถูกปล่อยตัว ส่วนคุณเองลำบากถูกบันทึกประวัติ รู้ไหม ว่าตัวเองทำอะไรลงไป